เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องสถานะคนโปรดโดยคุณนักเขียน Zirui ตอนที่ สิบแปด นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ปล่อย ตูม มีเสียงคนกระโดดน้ำ อย่าขยับจะดีกว่านะครับ เสียงชายหนุ่มเอ่ยพร้อมกับมีส่วนปลายของปืนจ่อที่เอว <laughs> เมธาหัวเราะในลำคอจากนั้นก็พุ่งตัวออกไปทันทีโดยไม่กลัวว่าจะถูกยิง คิมยกปืนขึ้นเล็งแต่ก็ไม่กล้าลั่นไกล เมธาคาดการเอาไว้แล้วว่าถึงยังไงชายคนนี้ก็จะไม่ยิงเขา คนที่เพิ่งกระโดดน้ำลงไปคือโปรดปราน โอเมก้าผู้ซึ่งไม่มีทักษะใดๆเสี่ยงชีวิตลงไปช่วยสามีของตนเอง ใต้น้ำขุ่นมัวแต่ก็ยังพอเห็นร่างหนึ่งที่ค่อยๆจมดิ่งลงไปในน้ำลึก โปรดปรานพุ่งดิ่งต่อเนื่องเพื่อไปถึงตัวพระสุให้เร็วมากที่สุดแต่แรงต้านของน้ำมีมากมายมหาศาลเขาไม่สามารถขยับร่างกายได้ดั่งใจ ฟองอากาศลอยจากตัวของพระสุ ยิ่งทำให้หัวใจของโปรดปรานบีบคั้น พระสุอยู่ในน้ำนานเกินไป จนอาจจะตายได้ มือไม้รีบจ้วงลึกไม่สนความเจ็บปวดทางร่างกายของตนเอง เมื่อมาถึงคนตรงหน้าก็ไม่มีสติแล้ว โปรดปรานพยายามที่จะแก้เชือกที่มัดอยู่ แต่มันแน่นหนาเกินกว่าจะใช้มือเปล่าแกะได้ น้ำยิ่งลึกอากาศยิ่งลดต่ำจึงทำให้เกิดตะคริวได้ง่าย และมันเป็นเช่นนั้นเมื่อขาของโปรดปรานเกิดตะคริวจากการเกร็งกล้ามเนื้อมากเกินไป โปรดปรานเป็นอีกคนที่ค่อยๆล่องลอยร่วงหล่นลงไปพร้อมกับพระสุ อากาศในปอดเหลือน้อยสติก็เช่นกัน เขาค่อยๆเอื้อมมือไปโอบรอบตัวของพระสุกอดรัดเอาไว้แน่นด้วยแรงที่มีอยู่ หากเขาจะตาย ก็ขอตายไปพร้อมกัน และในตอนนั้นที่มีมือของอีกคนเข้ามารั้งเอวของเขาเอาไว้ โปรดปรานพยายามลืมตาเพื่อมองว่าเป็นใครแต่มันก็พร่าเลือนเกินกว่าจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน บนพื้นดินชายหนุ่มร่างกายแข็งแรงวางร่างคนสองคนที่เขาลงไปช่วยชีวิต เมธาพยายามเขย่าตัวของโปรดปรานให้ฟื้นจากการสลบไม่นานคนตรงหน้าก็สำลักน้ำออกไปจำนวนมากเช่นเดียวกับพระสุที่มีคิมช่วยชีวิต โปรดปรานลุกขึ้นนั่งแล้วร้องไห้ร่างกายสั่นเทาด้วยความหนาวและความกลัว เมธาย่อและอุ้มขึ้นโดยไม่มีการขัดขืนแต่มีสิ่งที่รั้งเขาเอาไว้นั่นคือมือของพระสุถึงแม้จะเพิ่งฟื้นจากอาการจมน้ำแต่สิ่งแรกที่คนคนนี้ทำคือการไม่ยอมปล่อยให้ใครพาโปรดปรานไปจากเขาอีกแล้ว ฉันจะพาโปรดไปหาหมอ เมธาออกแรงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็สามารถสะบัดมือที่จับเขาเอาไว้ได้ เขารีบพาโปรดปรานไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อที่จะรีบรักษา การจมน้ำสกปรกนั่นอาจมีอันตรายถึงชีวิต สิ่งที่เขาต้องการคือการได้อยู่กับโปรดปราน แต่ว่าเขาไม่ต้องการให้โปรดปรานบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไร เพราะความรักทำให้เขาทำแบบนี้ มันล่อลวงให้โลภมาก โหยหาอยากครอบครอง เดิมทีแล้วเขาไม่ใช่คนที่มีจิตใจเลวร้ายอะไร แต่เพราะความไม่สมหวังและความอิจฉา จึงทำให้เขาจิตใจอ่อนแอ เลือกทำในสิ่งที่ผิดเพื่อครอบครองทุกอย่าง โปรดปรานได้รับการรักษาจนฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้ว กลับไม่พูดคุยกับใคร เมื่อลอยอย่างไร้สติ ร่วมอาทิตย์แล้วที่โปรดปรานเป็นแบบนี้ เมธาได้แต่เฝ้ามองและโทษตัวเอง เขาเป็นคนที่ทำให้โปรดปรานเป็นแบบนี้ ความรักที่เขามีให้ มันรุนแรงและไม่เป็นที่ต้องการ แต่เขายังพยายามที่จะยัดเยียดแม้ถูกปฏิเสธ พระสุก็ยังคงอยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต ถึงแม้จะเป็นอัลฟายืนเด่น แต่การจมน้ำหลายนาที ก็ทำให้สมองมีปัญหา โปรด พี่ขอโทษนะ เมธาเอ่ยซ้ำคำเดิมในทุกๆวัน แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆกลับมา โปรดปรานยังคงมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง กินข้าวสักหน่อยนะ ชายหนุ่มตักข้าวต้มพอดีคำยื่นให้ คนบนเตียงอ้าปากเล็กน้อย รับเอาข้าวต้มกลืนลงไป กินอีกสักคำนะ เมธายื่นให้เป็นคำที่สอง แต่ก็ถูกโปรดปรานเบือนหน้าหนี ไม่ชอบเหรอ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ใหม่นะ เมธาลุกออกไปโดยถือชามข้าวไว้ในมือ และในขณะเดียวกันโปรดปรานก็ค่อยๆลงจากเตียง เปิดประตูออกไปยืนที่ระเบียงด้านนอก สายลมโชย พัดผ่านผิวกาย แสงแดดรำไรสาดส่อง โปรดปรานเดินเข้าไปใกล้กับรั้วกั้น จากนั้นก็ขึ้นไปนั่งบนนั้น อาคารหลังนี้แม้จะไม่สูงมาก แต่หากพลัดตกลงไปก็อาจจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ แต่นั่นไม่ทำให้คนที่เหม่อลอยกลัวแต่อย่างใด โปรดจะทำอะไร อย่านะ เมธาที่กลับมาจากเปลี่ยนอาหารก็ตกใจ เมื่อเห็นโปรดปรานนั่งบนรั้วระเบียง เขารีบเข้าไปคว้ากอดตัวและดึงกลับเข้ามา พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษนะโปรด ให้พี่ทำอะไรก็ยอม แต่ว่าอย่าทำร้ายตัวเองเลยนะ งั้นพี่ปล่อยผมไปได้ไหม โปรดปรานเอ่ยคำที่เขาต้องการมากที่สุดออกมา เขาเหนื่อยที่จะต้องวิ่งหนี โอเมก้าอย่างเขาจะไปทำอะไรได้ หากอัลฟาอย่างเมธาไม่ยอมปล่อย โปรด ผมเสียใจ และผมเจ็บปวด พี่ก็เสียใจ ผมอยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมจริงๆ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันพังไปหมดแล้ว สิ่งที่พี่ทำไปมันทำให้ผมไม่สามารถมองหน้าพี่ได้อีกแล้ว โปรดปรานฟูมฟายร้องไห้และฟุบลงกับพื้น พี่เข้าใจแล้ว โปรดปรานเงยหน้าขึ้นมองคนพูด พี่เข้าใจแล้ว แต่พี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ครับ โปรดต้องดูแลตัวเองดีๆ ต่อไปนี้ก็อย่ามีความทุกข์อีกเลย พี่อยากให้โปรดมีความสุข เมธาเอ่ยพร้อมกับยื่นมือมาสัมผัสที่ศีรษะอย่างแผ่วเบา ลาก่อนนะ โปรดปรานมองแผ่นหลังของชายหนุ่มที่เดินจากเข้าไปอย่างช้าๆ น้ำตายิ่งไหลออกมา มารู้สึกเศร้าและเจ็บปวดเมื่อรู้ว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่เราจะได้พบกัน เขาเก็บความทรงจำในอดีตที่ดีนั้นเอาไว้ ร่างกายของโปรดปรานฟื้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้เขากำลังดูข่าวจากโทรทัศน์ในห้องผู้พักป่วย ข่าวรายงานว่าเมธายอมรับสภาพว่าเป็นผู้บงการเรื่องทั้งหมด ทั้งเรื่องไฟไหม้จนทำให้พ่อแม่ของโปรดปรานเสียชีวิต และเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการปลอมแปลงเอกสารการฟอกเงินของบริษัท แต่เขาไม่ใช่คนที่ฆ่าพ่อของพระสุ คนคนนั้นตายด้วยสาเหตุหัวใจวายซึ่งมันมาจากหลายปัจจัย โปรดปรานไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ เขาพอที่จะเข้าใจในสิ่งที่เมธาทำขึ้น มันก็คล้ายเหมือนอย่างที่พ่อแม่เขาทำ นั่นคือความหวังดี แต่ความหวังดีนั้นส่งผลร้ายต่อตัวโปรดปรานก็เท่านั้น หากย้อนไปได้เขาคงไม่ยอมแต่งงานกับพระสุ และเรื่องทุกอย่างคงไม่เกิดขึ้น คิมมาพบโปรดปรานทุกวันและรายงานเรื่องเกี่ยวกับพระสุให้เขาฟัง อัลฟาร่างกายกลับมาเป็นปกติดี พ้นขีดอันตรายแล้วอีกไม่นานก็คงฟื้น นั่นถือเป็นข่าวดี แต่เมื่อโปรดปรานออกจากโรงพยาบาลแล้ว เขากลับไม่คิดที่จะกลับไปโรงพยาบาลเพื่อเจอพระสุ แต่เขาเลือกที่จะเก็บข้าวของทั้งหมดของเขา เรื่องวุ่นวายทั้งหมดมันเกิดมาจากเขาและเขาไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนี้อีก จึงเลือกที่จะหนี แม้จะยังรักก็ตามแต่พระสุคงจะมีชีวิตที่ดีกว่าหากไม่มีเขา ส่วนเรื่องพันธะในตอนนั้นก็เป็นเขาที่บังคับให้อีกคนทำ โดยอีกฝ่ายอาจจะไม่เต็มใจ และตอนนี้มันได้จางหายไปจนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราทั้งสองคนไม่ใช่คู่พันธะกันอีกต่อไป โปรดปรานย้ายออกโดยที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครติดตามเหมือนครั้งก่อน เขาย้ายไปอีกเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ห่างไกล ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา เขารับจ้างพาร์ทไทม์ทำงานในห้องสมุดเหมือนเดิม แม้ตอนนี้เขาจะล้มเลิกการเป็นทนายไปแล้ว แต่ก็ยังคงอ่านหนังสือเรื่อยๆ ตัวหนังสือเหล่านั้นนำพาเขาออกจากโลกความเป็นจริง โปรดปรานไม่ได้ติดตามข่าวสารใดๆ จึงไม่รู้ว่าตอนนี้พระสุจะหายดีแล้วหรือยัง หรือเป็นอย่างไงบ้าง การไม่รู้เรื่องราวของอีกฝ่ายคือการตัดใจที่ดีที่สุด แม้ในทุกๆคืนบนหมอนหนุนนั้นจะยังมีคราบน้ำตา เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สิบแปดนะครับ โอ้ ทำไมไม่คุยกันก่อน เมธาก็หลีกทางให้แล้ว โอ้โห อะไรอ่ะ จบกันอย่างนี้ ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะ ทั้งคู่จะกลับมารักกันได้ไหมนะ แต่ว่าก็ไม่เคยรักกันแบบจริงจังสักทีไหม ตอนแรกก็อีกคนรัก อีกคนก็แบบไม่สนใจ แต่พอ อีกคนหายไปอีกคนก็แบบอยากตามหาอะไรอย่างเงี้ยและอีกคนก็เริ่มหมดรักไปแล้ว แล้วก็มาแบบเออ ตอนหน้าแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Zirui ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกดซับยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด